พี่น้องเอ้ย วิธีเฮ็ดให้ตั๊กแตนไข่หลายๆแม่ใหญ่ปลายฟ้าเราได้ประสบการณ์ใหม่แล้วครับพี่น้อง เอาแม่เฮ็ดจังไดมันจังได้ไข่หลายเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
เออยามกลางคืนแม่ก็เปิดไฟใส่เด้
อ๋อครับผม
เออ เปิดไฟใส่
ให้มีแสงสว่าง
ค่ะ
ครับ อยู่ตรงไอ้กองทรายที่ตั๊กแตนสิไข่เนี่ย
แม่นจ้ะ
อื
ค่ะ
มห่วย
อา
เพิ่งสิรู้หรือว่ารู้มาแต่โดนคือบ่บอกพี่น้องในเดี๋ยวนี้
ก็กำลังทดสอบนะ พอดีว่า เออ กองอื่นบ่ปานใดบัดกองมีไฟ
ครับครับ มันคือได้หลายแท้วะติ
ผัดส่งได้หลายก้องน้อยๆจ้ะ
โอ เบิ่งกันนะแม่เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ โอ้โอ้โหกองเดียว
เออแม่ก็จะมาออกยากเอ้าถ่าย
ครับผม
ถ่ายได้มัน
ปาดโอ้
กองเดียวกองน้อยๆนี่
กองเดียวปะโถ
เดี๋ยวเด้อพุ่นแม่สิไปเก็บกองนั้นให้เบิ่ง
ครับ ห่วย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 
อื้อ
อาจสิเป็นเรื่องจริงเด้อดิเนาะ
แม่น
เป็นประสบการณ์ใหม่เนาะจะได้บอกพี่น้องป้องไปเนาะผู้เพิ่นบ่ทันมีประสบการณ์ให้ลองให้ลองเบิ่งคือกันครับพี่น้อง
ค่ะ แม่
เปิดไฟใส่ยามกลางคืนครับ
น
ผมไม่มีแสงสว่างอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
เพิ่นก็สิได้พากันหาไข่
ค่ะ
หาเทิงกลางเว็นกลางคืนว่าซั่นบ่
เอ ออากาศก็สิโอเค
โอ้ เนาะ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 อืมครับผม
นะอ้อ
เพราะว่าหม่องอื่นไอ้ไอ้กองกองที่บ่มีหลอดไฟนี่ก็ไข่บ่ค่อยหลายปานใดว่าติ
จ้ะบ่ปานใด
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งเด้อแม่สิไปเก็บกองพุ่นให้เบิ่งเด้อจักหน่อย
ครับครับครับโอเค
หม้องพุ่นน่ะหลอดไฟอยู่ซื่อๆเลยน่ะอยู่อยู่ตรงกองเขาเลย
อ๋อ อยู่ตรงกองทรายเลย
ค่ะ
โอเคโอเคครับแม่โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
มันจะได้ผลหรือว่าบังเอิญกับบ่รู้เนาะครับ พี่น้องครับ ผมต้องลองเบิ่งเด้อครับ พี่น้องเด้อบ่เสียหายหลายครับ ผมลองเบิ่งครับ พี่น้องให้เฮามีประสบการณ์ จะได้บอกต่อกัน ไปเรื่อยๆซั่นแหล้วเนาะครับ พี่น้องเนาะถ้ามันดีคือว่าแม่นบ่แม่
ค่ะ
โม้ย
พุ่นน่ะ
หันหลังให้พืชค่าใหญ่คักแต่ว่าค่าพะนาว่า
เบิ่ง มันหันบ่ได้ตัวพ่อมันล็อกมันล็อกไว้
บ่ คอติดกระซังบ่ <laughs> เออ
มันล็อกบ่ได้ อยากหันไปอยู่หันไป
ครับเป้า ยตะกแตนเต็มหัวเลยแม่เอ้ย
เออจังว่า
คอกติดดินเขาเจ้าก็เข้าไปข้างใน
ค่ะ
ไปนั่งเก็บในหัน
จ้ะ
ตะกแตนก็บ่ออก
ค่ะ
นั่นก็คือข้อดีข้อเสียหลายอย่างบาดนี่เนาะ
จ้ะ หลายอยู่
เทิงอบอ้าวเทิงอับชื้น
<chuckles>
เทิงโอ้ยป้องกันมดก็ยากแม่นบ่
จ้ะ ค่ะ
ครับบาดนี้คอกลอยครับ ผมข้อเสียมันก็สิมีตอนเก็บไข่ครับ ถ้าบ่ระมัดระวังก็สิเฮ็ดให้ตั๊กแตนมันออก ไปหม่องละโตสองโตสามโตครับ ผมเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังให้รัดกุมเวลาทำงาน
แม่น จ้ะ แต่ว่าก็
ครับ
ใส่ซิป
ใส่ ใส่สิบสองหัว
ค่ะ
ครับลูดขึ้นลูดลงล็อกตัวเจ้าของไว้ครับ
ค่ะ
ให้มีช่องแต่เอาหัว
อืม
เอาช่วงหน้าอกเข้าไปแค่นั้นก็พอแล้วแม่นบ่ครับแม่
ค่ะ
ครับผมบ้าเว้ยประสบการณ์ของแม่นี่ ไอ้ที่ว่าไต่ไฟให้ยามกลางคืนนี่ตั๊กแตนเนี่ยมันไข่หลายนี่
อืม
บ้าเข้าท่าเว้ย น่าสนใจแล้วก็น่าศึกษาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มาลองเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ๋ยครับผม
ครับ อืม
ครับ อืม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 
เขาก็สิมาอยู่ใกล้ๆแสงไฟอะเนาะพ่อ
อ่าเฮาสันนิษฐานเอาครับ
เอ อ
ยามเปิดไฟนี่ตั๊กแตนเนี่ยปุ้ยคล้ายๆกับแมงเมาว่ะ
จ้ะ
เนาะมาตอมแสงไฟมาตอมหลอดไฟแม่
ค่ะ มาเล่น
บินสวนซานสวนซานมาเด้มาหุ่มอยู่หม่องมีแสงสว่างมีหลอดไฟว่ะ
จ้ะ ค่ะ
ครับบาดนี้หลอดไฟผัดอยู่ใกล้กับอ่ากองทรายบาดนี้
จ้า
เพิ่นก็ตัวใดที่ยุ่มไข่บ่ได้เพิ่นก็สิไข่ตัวนั้นบ่
แม่น
ครับยุ่มบ่อยู่แล้วไข่ซะเลยก็สิว่าตัวก็ไข่ลงกองทรายครับผมก็เลยกลายเป็นว่าอ่ามันไข่ดกไข่หนาเป็นผลพลอยได้จากการ
น่ะ เปิดไฟ
เปิดไฟ ให้ยามกลางคืนเนาะ
จ้ะ
มาเข้าท่าแท้ว่ะ
ว้าย
ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
เนี่ย
ครับ